คราวนี้โรคต่างๆที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง โรคแรกก็คือโรคต้อหินนะคะ แล้วก็โรคตาพร่าค่ะ
อาครับผม เนื่องจากว่าเรานั่งทำงานนานๆแล้วบางครั้งเนี่ยเรานั่งทำงานอยู่กับจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วแสงที่มันส่องเข้าหาตาเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันจะมีผลกับในเรื่องของ อ่า ตาของเราเลยตรงนั้น
อีกโรคหนึ่งคือยอดฮิตเลยคือโรค
สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบ ยังฟิตได้ค่ะ
วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรครับผม
วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง หก โรคยอดฮิตของหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะ
ครับผมว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่ง
ใช่
ซึ่งจะบอกเลยว่า เอ่อ ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับ มันเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตใน ในส่วนของเวลาที่เราทำงาน
ช่วงทำงาน ใช
ใช่นะครับ
่
อย่างแรกเลยก็คือว่ามันจะมีความเครียดสะสมอะนะครับอ่า
อา เพราะว่าทำงานเนาะ บางทีก็เครียด อย่างที่ สอง ก็คือนั่งทำงานในท่าเดิมหรืออิริยาบถเดิมเนี่ยนานเกินไปค่ะ
อืม ใช่ใช่นะครับ และอย่างต่อไปก็คือมันทำให้บางครั้งเนี่ยหลายครั้งเรากินอาหารไม่ตรงเวลา
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยทำให้ไม่มีออกกำ
อ่า
ไม่มีเวลาออกกำลังกายค่ะ ก็เลยก่อให้เกิดโรคต่างๆเนี่ย
ใช่
หก โรคนี้ตามมาค่ะ
ใช่มันเป็นพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมที่ ที่มัน ที่มันแฝงมาระหว่างที่เราทำงานตรงนั้นนะครับโอเค
ค่ะ คราวนี้โรคต่างๆที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง โรคแรกก็คือโรคต้อหินนะคะ แล้วก็โรคตาพร่าค่ะ
อา ครับผม เนื่องจากว่าเรานั่งทำงานนานๆ แล้วบางครั้งเนี่ยเรานั่งทำงานอยู่กับจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วแสงที่มันส่องเข้าหาตาเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันจะมีผลกับในเรื่องของ อ่า ตาของเราเลยตรงนั้น
อีกโรคหนึ่งคือยอดฮิตเลยคือโรคนิ้วล็อกค่ะเพราะเราต้องพิมพ์อะไรตลอดเนาะอืม
ใช่เหมือน ใช่ บางคนเนี่ยก็คือจับเมาส์เนี่ย มันจับเมาส์แล้วมันเกร็งอยู่ตลอดเวลา ถูกไหมครับตรงเนี้ย แล้วมันคือมันไม่ได้ขยับที่ มัน มันขยับแค่ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือปลายนิ้วของเราเอง เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเกิดปัญหาตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะและอีกโรคหนึ่งที่หนุ่มสาวออฟฟิศน่าจะไม่อยากเป็นเลยก็คือโรคอ้วน
ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรคอ้วนเราไม่เคย ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนร่างกาย เพราะเรานั่งอยู่ในท่านั้นนานๆน่ะ
ใช่จำเป็นต้องทำงานเนาะ
ถูกไหมครับ
โอเค
ใช่ แล้วมันจะโรคอ้วนเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวานอะไรต่างความดันพวกนี้ด้วย
ตามมา
ใช่
เนาะ อีกโรคหนึ่งก็คือไมเกรนค่ะ ไมเกรนขึ้นเลย
ใช่ มันเกิดจากความเครียด ความเครียดสะสมในช่วงของเราทำงานเลย บางคนเนี่ยมีความเครียดจากภาวะการทำงานที่เยอะๆเนี่ย บางครั้งบางคนก็คือเกิดอาการไมเกรนขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วอีกโรคหนึ่งเนี่ย โอ้ มีหนุ่มสาวออฟฟิศมาปรึกษา
เป็นบ่อยมากเลย
เราสองคนมากเลยก็คือปวดหลังเรื้อรังค่ะ ไม่หายสักทีค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเกิดจากอิริยาบถในการนั่งทำงาน แล้วก็ไม่คือนั่งอยู่กับที่นานๆเนี่ยนะครับ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นข้อแนะนำคือให้เราขยับเขยื้อนร่างกายบ้าง ออกไปลุกขึ้นเดินนะครับต่างๆบ้าง
ใช่ ค่ะ แล้วก็อีกโรคหนึ่ง โรคสุดท้ายก็คือกรดไหลย้อนค่ะ
ครับ ซึ่งมันเป็นต้นเหตุให้เกิดในส่วนของมะเร็งกระเพาะนะครับ หรือมะเร็งหลอด รวมถึงมะเร็งหลอดอาหารด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันเป็นโรคยอดฮิตของหนุ่มสาวออฟฟิศเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็พยายามดูแลแล้วก็ป้องกันกันนะคะ ไม่ให้เกิด หก โรคนี้นะคะ ข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจห้าสิบยังฟิตนะครับ และเราเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมครับ บ๊ายบาย